สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม ongpn อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้อยู่เกม GTA San Andreas อีกแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราทำภารกิจต่อเลยแล้วกันนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าสมมติมันมีเสียงแบบฟึดฟัดฟึดฟัดอย่างเงี้ย แบบเนี้ย พอดีผมไม่สบายนะครับ โอเคเดี๋ยวทำกันเลยดีกว่า ของภารกิจของ CJ คาวซานฟิโรเป็นไงบ้าง แม่งอย่างแย่อะ
It's fucked up. I can
บอกเลย ฉันอยากให้นายมาอยู่ที่นี่ด้วยจริงๆ ตอนนี้ นายได้ของขวัญจากเพื่อนของฉันแล้วใช่ไหม มีใครบางคนพยายามจะเล่นงานฉันและเจ้าหน้าที่โพลัสกี้รู้ไหมคงงั้น ทำไมนายไม่เอาของขวัญนั้นไปใส่ในรถมัน และแจ้งเบาะแสให้ตำรวจซะล่ะ
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch.
นี่ไอเชีย เอ้ย มันไม่ใช่เรื่อง ของฉันเลยสักนิด
I don't give a fuck if it kills you, me, my brother.
ฉันไม่สนใจมัน หรอก ถ้ามันจะไป ฆ่าแกฉัน หรือพี่น้องฉัน ไม่มีใครโทร
Street cats don't call no cops.
แจ้งตำรวจทั้งนั้นแหละ ข่าวมันเป็นอัยการเขต อ๋องั้นเหรอ
Oh, yeah?
แล้วฉันจะไปเจอมันได้ที่ไหน
Well, where I go find him?
เขาอยู่ที่โรงแรมแวนฮอฟในแฟนแนนเชียลโอ้เดทเลย Oh shit here we go again อัยการเขตกำลังเดินทางไปที่โรงแรม ในใจกลางเมืองซานเฟียโรไปตรงนั้นเดี๋ยวนี้ โอเค มันมีรถมอไซค์แถวนี้หรือเปล่า โอเค นั่นเอามึงแล้วกัน ไหนๆก็มาจอดอย่างนี้แล้วเอ้ย ตำรวจอยู่ข้างๆเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นนะ โอเค ไม่เห็นเพื่อน โอเค เรา ไปกันเลย ไกลหรือเปล่า ไม่น่าไกลหรอกมั้ง <coughs> ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะแดดร้อนหรือว่าจะฝนตกหรือว่าอะไรก็ สุขภาพสำคัญสุดนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอ้ฟ้าร้องนั้นพรึมพรึมอยู่ๆฝนก็จะตกเฉย เหมือนพายุจะเข้าเลยอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้แม่งอยู่ๆฝนมันก็ตกแรง แบบฟู แรงจะจัด เชถึงแล้ว โรงแรมแห่งนี้มีบริการรับจอดรถอัยการจะเอารถเขามาส่งที่นี่ในไม่ช้า ตามรถคันนั้นไปไปที่ลานจอดรถใต้ดิน ให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น ตามเขาไปนะ ขโมยรถเหรอหรือว่าไงพนักงาน รับรถอยู่ในลานจอดรถจัดการเขาในขณะที่เขาลงจากรถ อ๋อไปฆ่ามันสินะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์กระสุนหมด ขโมย เสื้อ
Oh, you're too kind.
โอ้ตัง โอ้ shit here we go again โอเคไปที่จุดรับรถและรอพนักงาน ขโมยรถแม่งเลย โอ้ว้าว เออเกือบชนอย่าชน เกือบไว้ก่อน เอาง่ายมันแค่ให้เรารอรับรถนะแต่ผมเสือกขี่รถออกมา โอเคจอด ไว้เนี่ยแหละ มึงไม่สงสัยไงวะ
Ah, you must be the new boy. Get in line.
จะคนเป็นเด็กใหม่สินะเข้าแถวเลย พนักงานมึงใส่หน้ากากมึงไม่เอะใจหน่อยวะ อัยการกำลังขับรถสีฟ้าโปรดจำไว้ว่าคุณต้องระบุอะไรวะตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีพนักงาน รับจอดรถคันอื่นๆอะไรก็ไม่รู้ไว้จัด ระบุและเข้าไปในรถในอัยการเมื่อมาถึงโอเคยังไม่ถึงคิวเรา คิวเราน่าจะท้ายๆเลย
Come on, time is money.
เฮ้ยรถที่กูจอดเนี่ยอันเนี้ยใช่ป่ะอ้าวเฮียขโมยรถกูป่ะน่ะ
Ventura. See you soon.
อันนี้เราต้องขี่ไปไหม อ๋อไอ้นี่
See you. Los Santos.
เพื่อนเอารถมึงไปดิรถมึงเนี่ย รถมึงอ่ะไปดิ
Hate fast food.
เออ แม่งเดี๋ยวกูก็โบกให้ โอเค เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะเป็นตาเราเพราะไออัยการก็น่าจะมาพอดี
Bye.
มายัง
Good to see you.
มายังเนี่ย
So, have you heard of my company?
นานจัง สวัสดีครับ โห แว่นแดงมาเชียร์นะครับ สวยมากครับผม
Ventura.
ขอบคุณมากครับ นานไปแล้วนะครับ
Jack Howitzer sucks.
ผมต้องทำอะไรเนี่ยผมต้องยืนอยู่รอเฉยๆเหรอ
Los Santos is awful.
โอเคเราจะรอต่อไป
Gym on Main Street. Bye. Hi. See you soon.
คันนั้นหรือเปล่า ต้องใช่แล้วล่ะ
Have you heard of my company?
โห โคตรนาน
Good to see you.
น่าจะคันนี้แหละ
Hate fast foods. Have you been to Las Venturas?
คุณอยู่ในโรงรถของอัยการไปให้ถึงโรงรถ ที่จะยัดยาเสพติด
I just graduated.
หรือว่ามันให้เราขึ้นรถใครก็ได้วะไม่รู้อะ โอ้ฟ้าร้อง ไม่รู้แล้วมันจะเข้าไหมหรือเปล่า โอเคแล้วก็ ไปเอายาใส่ในรถ ยาเสพติด โอ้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  จัดยาเรียบร้อยแล้วนำรถไปที่ลานจอดรถ ไว้แบบเสร็จสรรพ เวลามีประมาณ2 นาที 20 กว่าวิ นี่ค่อยๆ น่าจะต้องอย่าให้รถเป็นรอยด้วยหรือมั้ง ถ้ารถเป็นรอยอาจจะต้องไปซ่อมไม่รู้มั่วเดา ค่อยๆขี่ไปแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย และทรัพย์สิน จอดรถในที่จอดรถแล้วทำเครื่องหมายไว้เครื่องหมายอะไรวะ เครื่องหมายแดงๆเนี่ย Let's go พนักงานรับรถจะมาเอารถของอัยการคืนไปออกไปนอกลานจอดรถแล้วโทรแจ้งตำรวจ
Have you tried the new
อันนี้ไงนี่จะมาเอารถหรือเปล่า แล้วก็โทรแจ้งว่ารถอัยการมียาครับผม มาจับมันเลย
Hello? This We Tip?
สวัสดีครับ
I seen something highly suspicious you should come check out.
นี่ศูนย์ รับแจ้งใช่ไหม ผมเห็นใคร บางคนน่าสงสัยมากๆพวกคุณควรมาตรวจดูหน่อยนะ นี่ตำรวจจะขยับ ออกจากรถแล้วเอามือยกขึ้นสูงๆ
Do you know who you're fucking with here?
แกรู้หรือเปล่าว่าแก กำลังเล่นอยู่กับใคร
I'll have your badge, you moron.
ฉันจะยึดตาตำรวจของแกซะไอ้ปัญญาอ่อนหุบปาก เจออะไรที่ท้ายรถไหม เจออะไรนะหรอ มันมีครึ่งหนึ่งมาจากเม็กซิโก น่าจะเป็นกัญชาประมาณ2 ตัน เห็นจะได้ อะไรนะ แต่
But I've never seen.
ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเป็นไปได้ยังไง
How could it be?
นายมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะพวก โอเคผ่านไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปที่ ของภารกิจของ CJ อีกรอบหนึ่งแล้วกันโอเคเดี๋ยวขอตัดตรงนี้เลยแล้วกัน อะไรเครื่องแบบพนักงานรับจอดรถถูกส่งไปยังตู้เสื้อผ้าอ๋อเราได้เสื้อผ้ามาฟรีนะครับ เราไปสามารถไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ โอเคขอรถหน่อยขอรถหน่อยไม่มีรถ
You don't look like you need this.
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ลองรถ CJ กันเรื่องอย่างนี้นะ โอ้ย โอเค อีกสักภารกิจแล้วกัน เฮ้ยพวก ว่าไงเขานี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ยคิดว่าฉันเป็นไอ้โง่งั้นเหรออะไรนะไอ้พวกเวรนั่นมันเอาแต่พูดจาไม่ดีกับฉันใครพูดแบบนั้นกับเธอพวกคนงานที่อยู่บริเวณเนินนั่นฉันจะไปเล่นมันเองไม่ต้องฉันไปเอง
What up, Carl?
เดี๋ยวจะไปสอนให้พวกนั้นมันรู้จักการเคารพคนอื่นสักหน่อยใช่เลย
Yeah.
ฉันคิดจะประกาศศักดาของพวกเราในถิ่นใหม่สักหน่อย มึงเจอกู CJ มึงจำไว้ ทำให้บริษัทก่อสร้างกลัว ทำลายบ้านคนงานทั้งหมดและฆ่า หัวหน้าคนงานโอเค เครื่องจักรก่อสร้างจะช่วยทำลายบ้านคนงาน โอเค ทำลายบ้านคนงานทั้งหมด คุณจะต้องมีรถบดดิน นะฮะ มาเหยียบอะไรแถวบ้านกูมึงก็ต้องเจอหน่อยละกัน หมุน อ๋อ อย่ามายุ่ง เดี๋ยวโดนถังเดี๋ยวโดนถังแดงเดี๋ยวโดนถังแดงอย่าให้มันโดนอย่าให้มันโดนเดี๋ยวมันบลึ้มบลัมซัมเบร โอเคเหลืออีก4แป๊บนึงนะ มึงมาไงเนี่ย นี่ดิฟรู้จักเปล่าน้องทำเป็นเปล่าทำเป็นเปล่า เอาไม่เป็นก็อย่าทำนะเฮ้ยมันตามตูดมาติดๆว่ะจังหวะนี้เอายังไงครับเหลือ2 นาที2 นาทีครึ่งนะฮะ โอเคเหลืออีก3หลัง เหมือนว่านี่ <laughs> ไอคนหลังมันไม่ได้ช่วย ดันนะมันช่วยทำลายบ้านโอเค โอเคเลยแค่ หลังเดียว โอเค สวย หมด ขี้เหรอ
What's all that damn clatter?
อะไรวะเนี่ย
Holy crap, I didn't see nothing.
ไอ้ตายสิฉันไม่เห็นอะไรเลย เอาห้องน้ำเคลื่อนที่ลงไปในหลุมจากนั้นก็ฝังด้วยคอนกรีตโอ้โห โหดดิบเถื่อนจริงๆ โอเคฝังหัวหน้าคนงานและห้องน้ำของเขา เอ้ยไอ้นี่มันก็ไม่ตามตอแยกูจังเลยเฮ้ย ชอบกูซะมั่งดูทรงละ อย่ามายุ่ง คนเขาทำงานทำการ มึงนี่นะ โอ้ยตามตูดมันติด โอ้โอ้โอ้ อย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอ้พระเจ้าไม่ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมันไหลไปที่อื่น เฮ้ยกูรู้ชักจะรำคาญไอ้นั่นแล้ววะเฮ้ย โอ้พระเจ้าโอ้ฉันจะอ้วก อย่าลืมนะครับเป็นห้องน้ำส่วนตัว มันต้องมีบ่อขี้เอ้ยกูเกือบแล้วไงมึง โอ้ยคนงานแม่งก็มาเต็มเลยเฮ้ย นี่ก็ดันกูไม่หยุดเลย คาแม่ง โอ้พระเจ้า กลิ่นเหม็นมากเฮียอะไรมึงจะเอากูไหมล่ะไอ้นรก กลับไปเอ้ยกลับไปที่หลุมแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูล่วง เออมึงก็ล่วงไปด้วยเลยไปมึงอะ
You gonna regret that.
มึงจะเอาใช่ปะ 7K
Hey, what was you saying?
มึงจะเอาใช่ปะ อยู่เฉยๆไม่เป็นเหรอหรือว่าไง เออ ปูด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  วนมันต้องโคตรทรมานอ่ะจริงเชื่อปะ หายใจไม่ออกอ่ะ ตายอยู่ในนั้นอ่ะ ภารกิจเสร็จสิ้น โอเค โอเคเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ยโอ้แม่งจะเป็นทุกคลิปเลยโอเคโทรรับก่อน
Yeah, what?
ว่าไงมีอะไร
Yo, man,
โย่เพื่อนนี่
it's Jethro, dude.
เจโทนะ
Hey, Jethro, what up?
เฮ้ยเจโทว่าไง
Well, I was talking to Caesar and,
นี่คือฉันจะได้คุยซีซ่าแล้ว
don't get me wrong, dude.
ฉันคงไม่ได้คิดผิดไปนะพวก
I mean,
ฉันไม่ถึง
you are one out there dude when it comes to driving, man.
นายคือผู้ที่อยู่ ข้างนอกนั่น
But Caesar,
เมื่อการแข่งรถ
he told us how many cars he'd get through, dude.
แต่ซีซ่าเขา บอกว่านาย สั่งรถมานับไม่ ถ้วน
And me and Dwayne were like, whoa.
ฉันและเดวิน แบบว่าว้าว
What is your point, Jethro?
ประเด็นคือของนายคืออะไรเจโท
No point, man, no point.
ไม่มีอะไร
Just that there's an advanced driving school, like,
ก็แค่ ว่ามันมีรถโรงเรียนสอนขับรถ ขั้นสูงอยู่
just up the road from the garage, man.
แค่ไปตามถนน
Like in Doherty.
ของโรงรถนะพวก ย่านโดที่นี่แหละ
Driving school?
โรงเรียนสอนขับรถคือสิ่งที่นายพยายามบอกฉันใช่ไหมเพื่อน
Man, exactly what you trying to say, man?
ไม่มีอะไรพวกไม่มีอะไรมันเป็นความคิดของเดวิน
Nothing, man, nothing. It was Dwayne's idea. I think you're, you know,
ฉันคิดว่านายจะชอบประมาณนั้น แหละ
cool and shit. I better go, CJ.
ฉันไปดีกว่าซีเจ
I'll see you
Look at those
แล้ว
later.
nalgas, home.
เจอกันใหม่ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับโอ้ แม่งจะปิดคลิปทีไรแม่งต้องโทรมาตลอดเลยโอเคบ๊ายบายครับ